ไป
บอกแล้วว่าตอนเช้าให้ดูภาพรวมก่อนว่าไปจังหวัดไหน
ไม่รู้เรื่องดูไม่รู้เรื่องนั่งดูยาก
จ้ะแล้วแต่ Google พาไป
ใช่ แต่ดูเหมือนไม่น่าใช่เลยเนาะ นี่มันใช่หินโลมาเปล่าวะ ในชีวิตนี้อยากมาหินสามวาฬไหม
มีแค่เฮาสองคน คู่ชีวิตคู่ทาง เสียง
ตกลงมันมี4ตัวนะประวาน
ตรงไหน
เราเจอตัวที่4
ในตั้งชื่ออะไร
นะ
วานสกล
บึงกาฬหินสามวาระคงสวยบาดใจแท้นอ
กูรอนี่แล้วกันรอร้านอาหารเจ๊ขึ้นไปเดิน
อ้าวมึงไม่รอเรือ
เดินคนเดียวมึงเก่ง
แต่เราขึ้นไปยืนจริงๆแล้วมันใหญ่
กว้างอยู่แล้ว
มันใหญ่ อ๋อ
ไม่เสียวครับ
ถ่ายเองแล้วกัน เดี๋ยวผมกระโดดถ่ายให้
ไปนำกันสองคนไปใสกับไปนำค่ำไหนก็นอนนั่นมีเธออยู่ข้างกัน
เราจะไปไหนต่อ
ไปเดินถนนคนเดินหาอะไรกระแทกปาก
ถึงบึงกาฬแลงแลงเดินเล่นถนนคนเดินแสงไฟพอสวยสวย
อ๋อ ขายทุกวันอะไรเอ่ย
ทุกวันเสาร์กับวันศุกร์
เจ้าน้องเอิร์ดน้องโซดาขายเสื้อสู่งานเต็มกำลังยิ้มหวานหวานเฮาเลยอุดหนุนไปไล่ตัวอยู่เด
สวัสดีครับสารวัตร มากินอาหารเช้าที่นี่ครับ
กินอาหารเช้าที่นู่นสิครับอยู่ที่ไหนครับ
บึงกาฬ
ต่างบ้านต่างเมืองมาก็ชิมของยายนี่แหละเขาก็เรียกปอเปี๊ยะถ้าเป็นเวียดนามเขาจะเรียกกะยอ ถ้าเป็นภาษาบ้านนอกอย่างชาวสวนยางเขาจะเรียกเมี่ยง
เมี่ยง
เมี่ยง
จ้าถ้าฝรั่งเขาก็จะเรียกสปริงโรล
สปริงโรลแมนยายมีชื่อร้านไหม
ค่ะ ยายค่ะยายสั้นกระดูกเหล็ก
ตะกี้น้องเขาเดินผ่านหน้าเราเขาบอกว่าชอบมากเลยอ่ะชิลจัดจริงๆกูเจ็บตูดมากเลยเก้าอี้แม่งแบบเหมือนนั่งบนท่อนเหล็กอ่ะ หมามาคุยอาหารเลย แอบแดก